ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร มีพระนามเดิมว่า เจริญ คชวัตร ประสูติเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นบุตรคนโตของพระชนกน้อยคชวัตร และพระชนนีกิมน้อยคชวัตร พระองค์มีน้องชายสองคนได้แก่ นายจำเนียร คชวัตร และนายสมุทร คชวัตร พระชนกของพระองค์ป่วยเป็นโรคเนื้องอกและเสียชีวิตไปตั้งแต่พระองค์ยังเล็ก หลังจากนั้นพระองค์ได้มาอยู่ในความดูแลของนางกิมเฮงหรือกิมเฮง ซึ่งเป็นพี่สาวของพระชนนีกิมน้อยที่ได้ขอพระองค์มาเลี้ยงดู และนางกิมเฮงจึงได้ตั้งชื่อหลานชายผู้นี้ว่าเจริญ พระชนกน้อยคชวัตรเป็นบุตรคนที่สามจากทั้งหมดสี่คนของเล็กกับแดงอิ่มคชวัตร เป็นหลานปู่หลานย่าของหลวงพิพิธภักดีผู้เคยเป็นข้าราชการชาวกรุงเก่า กับนางจีนผู้เป็นภริยาหลวงพิพิธภักดี เป็นหลานของท้าวเทพกษัตรี ส่วนพระชนนีกิมน้อยหรือน้อย ซึ่งเคยเปลี่ยนชื่อเป็นแดงแก้วนั้น มีบิดาเป็นคนเชื้อสายจีน คือนายเฮงเล็ก แซ่ตัน กับมารดาเชื้อสายญวน ชื่อนางทองคำ ครั้นนายเฮงเล็กถึงแก่กรรม นางทองคำจึงสมรสใหม่กับนายสุขรุ่งสว่าง มีบุตรด้วยกันสี่คน เมื่อพระชันษาได้แปดปี ทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนประชาบาล วัดเทวสังฆาราม จนจบชั้นประถมห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในขณะนั้นที่มีพระชันษา สิบสอง ปี หลังจากนั้นทรงไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรต่อ และไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหน ทรงเล่าว่า เมื่อเยาว์วัยมีพระอัธยาศัยค่อนข้างฉลาด กลัวต่อคนแปลกหน้า และค่อนข้างจะเป็นคนติดป้าที่อยู่ใกล้ชิดกันมาแต่ทรงพระเยาว์ โดยไม่เคยแยกจากกันเลย จึงทำให้พระองค์ไม่กล้าตัดสินพระทัยไปเรียนต่อที่อื่น เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์นั้น ทรงเจ็บป่วยออดแอดอยู่เสมอ โดยมีอยู่คราวหนึ่งที่ทรงป่วยหนักๆ จนญาติๆต่างพากันคิดว่าคงไม่รอดแล้ว และได้บนไว้ว่าถ้าหายป่วยจะให้บวชเพื่อแก้บน แต่เมื่อหายป่วยแล้ว พระองค์ก็ยังไม่ได้บวช จนกระทั่งเรียนจบชั้นประถมห้าแล้ว พระองค์จึงได้ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อแก้บนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ขนาดมีพระชันษาได้ สิบสี่ ปี ที่วัดเทวสังฆาราม โดยมีพระเทพมงคลรังสี หรือหลวงพ่อดีพุทธโชติ เจ้าวาดวัดเทวสังฆาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูนิวิตสมาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญ เจ้าวาดวัดศรีอุปลาราม เป็นพระอาจารย์ ให้สรณะและศีล ภายหลังบรรพชาแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเทวสังฆารามหนึ่งพรรษา และได้มาศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดเสน่หาจังหวัดนครปฐม หลังจากนั้นพระเทพมงคลรังสี พระอุปัชฌาย์ได้พาพระองค์ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร และนำพระองค์ขึ้นเฝ้าถวายตัวต่อสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่ออยู่ศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร พระองค์ทรงได้รับประทานนามฉายาจากสมเด็จพระสังฆราชว่า สุวัฒโน ซึ่งมีความหมายว่าผู้เจริญดี จนกระทั่งพระชันษาครบอุปสมบท จึงทรงเดินทางกลับไปอุปสมบทที่วัดเทวสังฆาราม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบหก ภายหลังจึงได้เดินทางเข้ามาจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อทรงศึกษาพระธรรมวินัย และที่วัดบวรนิเวศวิหารนี่เอง พระองค์ได้เข้าพิธีอุปสมบทซ้ำ ในธรรมยุติกนิกาย เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเทพเมธี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระองค์ทรงเริ่มเรียนพระปริยัติธรรมตามคำชักชวนของพระเทพมงคลรังสี พระอุปัชฌาย์ที่ตั้งใจจะให้พระองค์กลับมาสอนพระปริยัติธรรมที่วัดเทวสังฆาราม และจะสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมเตรียมไว้ให้ โดยพระอุปัชฌาย์นำพระองค์ไปฝากไว้กับ พระครูสังวรวินัย เจ้าวาดวัดเสน่หา เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วจึงเริ่มเรียนภาษาบาลี โดยมีพระปริญญาจากวัดมงกุฎกษัตริยาราม เป็นพระอาจารย์สอน หลังจากนั้นจึงเดินทางมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พระองค์ทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรีได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และทรงสอบได้นักธรรมชั้นโท และปริญญาธรรมสามประโยคในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระองค์ทรงตั้งพระทัยอย่างมากในการสอบปริญญาธรรมสี่ประโยค แต่ผลปรากฏว่าทรงสอบตกทำให้รู้สึกท้อแท้และคิดว่าคงจะหมดวาสนาในทางพระศาสนาเสียแล้ว แต่เมื่อทรงคิดทบทวนและไตร่ตรองดูว่าทำไมจึงสอบตก ก็ทรงตระหนักได้ว่าเหตุแห่งการสอบนั้นเกิดจากความประมาทโดยแท้ กล่าวคือทรงทำข้อสอบโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบ ด้วยสำคัญผิดว่าตนรู้ดีแล้ว ทั้งยังมุ่งอ่านเฉพาะเนื้อหา ที่เกรงว่าจะออกเป็นข้อสอบเท่านั้น ซึ่งพระองค์ทรงพบว่าเป็นวิธีการเรียนที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ทำให้เกิดความรู้อย่างแท้จริง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์สอบตก เมื่อพระองค์ทรงตระหนักได้ดังนี้แล้ว จึงเปลี่ยนมาใช้วิธีเรียนแบบสม่ำเสมอ และทั่วถึง พระองค์จึงสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรมสี่ประโยค ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นพระองค์ทรงกลับไปสอนพระปริยัติธรรมที่โรงเรียนเทวานุกูล วัดเทวสังฆาราม เพื่อสนองพระคุณพระเทพมงคลรังสีเป็นเวลาหนึ่งพรรษา แล้วจึงทรงกลับมาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อทรงศึกษาพระปริยัติธรรมต่อไป โดยทรงสอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยค โดยในระหว่างที่ทรงอยู่วัดบวรนิเวศวิหารนั้น พระองค์ก็ยังคงกลับไปช่วยสอนพระปริยัติธรรมที่วัดเทวสังฆารามอยู่เสมอ พระองค์ยังทรงศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่พระองค์สอบได้ปริญญาธรรมเก้าแล้ว พระองค์เริ่มงานอันเกี่ยวเนื่องกับคณะสงฆ์อีกมากมาย ซึ่งนอกเหนือจากการเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแล้ว พระองค์ยังเป็นผู้อำนวยการศึกษาสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งมีหน้าที่จัดการศึกษาของภิกษุสามเณรทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี รวมทั้งทรงเป็นสมาชิกสังฆสภา โดยตำแหน่งในฐานะพระปริญญาเก้าประโยค ต่อมาเมื่อมีการจัดตั้งมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระองค์ทรงรับหน้าที่เป็นกรรมการสภาการศึกษาและอาจารย์ของมหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นพระวินัยธรชั้นอุทธรณ์และรักษาการพระวินัยธรชั้นฎีกาในกาลต่อมา นอกจากนี้ยังทรงเป็นเลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์อีกด้วย เมื่อพระชันษาได้ สามสิบสี่ ปี พระองค์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระโสภณคณาภรณ์ โดยพระองค์ได้รับเลือกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ให้เป็นพระอภิบาลของพระภิกษุ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในระหว่างที่ผนวดเป็นพระภิกษุและเสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวราภรณ์โดยราชทินนามทั้งสองข้างต้นนั้นเป็นราชทินนามที่ตั้งขึ้นใหม่สำหรับพระราชทานแก่พระองค์เป็นรูปแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระองค์ได้รับตำแหน่งเป็นผู้รักษาการเจ้าคณะธรรมยุตภาคทุกภาค และเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ในปีเดียวกันนี้เอง พระองค์ได้รับการสถาปนาที่พระสาสนโสพล พระองค์เข้ารับตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นอกจากนั้นยังได้ทรงนิพนธ์ผลงานทางวิชาการ เอกสาร และตำราด้านพุทธศาสนาไว้มากมาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระองค์ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเป็นราชทินนามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดให้ตั้งขึ้นใหม่สำหรับพระราชทานสถาปนาสมเด็จพระอริยวงศญาณ พระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวรจึงเป็นตำแหน่งพิเศษที่โปรดพระราชทานสถาปนาแก่พระเถระผู้ทรงคุณทางวิปัสสนาธุระเท่านั้น เมื่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชในขณะนั้น สิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในราชทินนามเดิมคือสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งราชทินนามดังกล่าวนับเป็นราชทินนามพิเศษ กล่าวคือสมเด็จพระสังฆราชที่มิได้เป็นพระบรมวงศานุวงศ์นั้น โดยปกติจะใช้ราชทินนามว่า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณบางพระองค์ ครั้งนี้จึงนับเป็นอีกครั้งหนึ่งมีการใช้ราชทินนามสมเด็จพระญาณสังวร สำหรับสมเด็จพระสังฆราชเพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติคุณทางวิปัสสนาธุระของพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์ ในช่วงที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชมีศาสนกิจที่ต้องเสด็จไปต่างประเทศ พระองค์จะมีบัญชาแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช โดยเมื่อครั้งพระองค์เสด็จประเทศจีนอย่างเป็นทางการตามคำกราบทูลอาราธนาของทวงศาสนกิจประเทศจีน และเสด็จปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศเนปาล พระองค์มีพระบัญชาแต่งตั้งให้สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้น เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้เมื่อพระองค์เสด็จปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศญี่ปุ่นและประเทศอินเดีย พระองค์มีบัญชาแต่งตั้ง สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี หรือทองเจือเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ประชวร และประทับรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เข้าร่วมงานพระศาสนาไม่สะดวก มหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นองค์กรปกครองคณะสงฆ์ ได้แต่งตั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกียว เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชได้มีพระบัญชาว่าทราบและเห็นชอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาการแต่งตั้งนั้นได้สิ้นสุดลง เพราะครบระยะเวลาที่กำหนด มหาเถรสมาคมจึงได้แต่งตั้งคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เพื่อบริหารกิจการคณะสงฆ์แทนสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช โดยประกอบด้วยพระราชาคณะรวมเจ็ดรูป จากพระอารามเจ็ดวัด โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์เกียว ในฐานะผู้มีอาวุโสสูงสุด โดยสมณศักดิ์ทำหน้าที่ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิต มีการเคลื่อนพระศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มายังตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสองจุดหนึ่งห้า นาฬิกา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปสรงน้ำพระศพในวันเดียวกัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าถวายพระโกศกุดันใหญ่ ทรงพระศพแทนพระโกศกุดันน้อย ประดิษฐานภายใต้เศวตฉัตรสามชั้น แวดล้อมด้วยเครื่องประกอบพระเกียรติยศ ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร และให้มีพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพเจ็ดวัน การนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานเลื่อนชั้นยศพระโกศจากพระโกศกุดันน้อยเป็นพระโกศกุดันใหญ่ ตั้งแต่วันแรกที่สิ้นพระชนม์ ครั้นถึงวาระพระราชทานเพลิงพระศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรจึงพระกรุณาโปรดเกล้าถวายพระโกศทองน้อยทรงพระศพและให้เจ้าพนักงานจัดฉัตรตาดเหลืองห้าชั้นกลางกั้นพระโกศ ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถือเป็นกรณีพิเศษเพราะยังไม่เคยปรากฏการพระราชทานเลื่อนพระโกศถึงสองครั้งมาก่อน สำหรับพระอัฐิของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้แบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกประดิษฐานณพระตำหนักเดิม ซึ่งเป็นสถานที่เก็บพระอัฐิของเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารทุกรูป ส่วนที่สองประดิษฐานที่วัดเทวสังฆาราม จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ทรงผนวด และส่วนที่สามประดิษฐานที่วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์สร้างขึ้น ส่วนพระสรีรางคารประดิษฐานที่พระวิหารเก๋ง วัดบวรนิเวศวิหาร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่